ครับสวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้อัปเดตนะครับวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับเนาะเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับฝนฟ้าก็มืดมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะหวังว่าจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับจะมีฝนฟ้าบ้างนะครับเนาะ มีแต่ลมนะครับ เอฟ ซี ไม่มีฝนเลยนะครับทางบ้านพี่ชัยเนี่ยนะครับลมแรงมากเลยนะครับแต่ฝนไม่มีเลยนะครับ บ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงกันบ้างนะครับเนาะทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับหลายๆที่นะครับ ไงพี่ชัยก็ขอให้มันตกที่จังหวัดกำแพงบ้างก็แล้วกันนะครับโหร้อนมากเลยนะครับเนาะ ก็พี่ชัยก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่ร้านนี่แหละนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยกำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะ มาพี่ชัยจะพาไปดูร้านทวีชัยกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะ รถอีแตนนะครับรถอีมุ่นนะครับยังอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเนาะหรือจะเป็นด้านรถลากฟางนะครับเนาะเอวอ่อนนะครับพวงมาลัยนั่งขับนะครับ โครงใหม่ด้วยนะครับ พวงมาลัยนั่งขับพร้อมกระบะนะครับยาวหกเมตรนะครับตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาไปลากฟางได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับโครงเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยพัดนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ อาร์ ที หนึ่งร้อยพัดนะครับตัวละ สองหมื่นสี่พัน นะครับโครงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสวยๆนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะครับพร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวเรียบเกียร์กลางนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ คูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงลิงลมสายฟ้านะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับเนาะ พี่ชัยร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสายยันมารีบๆเลยนะครับพี่ชัยตัดยึดยันมาเข้ามาเยอะเลยนะครับช่วงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ ตัวนี้ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มือหมุนกลางนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วาย เอ็ม กองทอง หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วาย แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับ เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยเพิ่งตัดยึดเข้ามานะครับเนาะ สายยันมารีบๆเลยนะครับ ในนิ่มๆเลยนะครับ ท่อยังขาวอยู่เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตัวละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ยังไงก็โทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ติดกับไฟแดงไทรงามเลยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ไฟแดงไทรงามอยู่ด้านนี้นะครับเนาะ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ตั้งอยู่ติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ มาเลือกมาดูชมกันนะครับ เครื่องโครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ คูปต้า อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อี ที เก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ในนิ่มๆทุกตัวเลยนะครับ ยังไงก็โทรถามพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ มีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ หรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัตตาโตนะครับเนาะ สภาพสวยๆนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัตตาโตนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ คูปต้า อี ที แปดสิบ นะครับ เดิมๆเครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เครื่องโครงพี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ Direct นะครับ พี่ชัยเพิ่งยึดเข้านะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ Direct นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ กำลังจะประกอบชุดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ Direct ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคูปต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ คูปต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ โครงพี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ สายยันมาสายคูปต้านะครับ รีบๆเลยนะครับ เครื่องสวยๆพี่ชัยนำเสนอให้แล้วนะครับ ยันมาตอนนี้พี่ชัยยึดเข้าเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็น ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับเนาะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ กิ้งกลางโทรสอบถามได้เลยนะครับ สายยันมา ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เข้าเยอะเลยนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงใหม่นะครับ โครงใหม่ที่จัดโปรให้ลูกค้านะครับ ก็ยังมีอยู่เหลืออยู่สี่ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามคูปต้าพัด เอ็ก นะครับ ตัวนี้พัด เอ็ก ตัวใหม่นะครับ โครงใหม่แกะกล่องนะครับ เอฟ ซี ถ้า พี่ชัยขายหน้าร้านก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี พี่ชัยพี่ชัยให้เลย สามหมื่นห้าพัน นะครับโครงใหม่แกะกล่องนะครับโครงกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสิบสอง นะครับซุปเปอร์ เค เอส หางปอนนะครับตัวนี้โครงใหม่แกะกล่องนะครับถ้าพี่ชัยตั้งในร้านอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าเป็น เอฟ ซี พี่ชัยให้ สามหมื่นห้าพัน พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับมีโปรเหลืออยู่สี่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะไม่รู้ว่าจะไปตกที่ไหนบ้างนะครับเนาะพี่ชัยก็จัดโปรโมชั่นให้แล้วนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับพัด X นะครับพร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมไม่ต่ำกว่าร้อย สองร้อยตัวแน่นอนนะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันนะครับพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับก็อย่าถือสากดเครื่องนะครับเนาะก็รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ สินค้าอาจจะอยู่หลังร้านก็มีเยอะเลยนะครับเป็นร้อยกว่าโครงนะครับแต่พี่ชัยไม่เดินไปพาไปดูหรอกครับ เอฟ ซี เพราะว่าฝนมันทำท่าจะมาแล้วนะครับเนาะ ก็มันดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่เนี่ยนะครับเนาะหน้าฝนนะครับเนาะ ตอนกลางวันก็ร้อนมากเลยนะครับวันนี้ก็รู้สึกหนาวๆแล้วนะครับฝนเริ่มตกมาแล้วแต่ไม่มีฝนนะครับ เอฟ ซี บ้านพี่ชัยนะมีแต่ลมนะครับหลายๆที่เป็นยังไงกันบ้างก็ กิ้งกลางมาหาพี่ชัยบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับเนาะ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมนะครับตอนนี้พี่ชัยบอกได้เลยว่าสายยันมาไม่ควรพลาดนะครับพี่ชัยยึดเข้ามาเยอะเลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะ ไงก็เข้ามาดูได้เลยนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจิบกาแฟโบราณสูตรทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามได้เลยนะครับเนาะ สนใจสินค้าตัวไหนก็โทรกิ้งกลางมาได้เลยนะครับเนาะ ก็ค่อยดูไปนะครับ พี่ชัยก็รักและคิดถึง เอฟ ซี พี่ชัยทุกคนเลยนะครับเนาะพี่ชัยมันก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะครับเนาะ ร้อนมากเลยนะครับเนาะลูกค้าก็เข้ามากันทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี มาจากชุมแพนะครับเนาะที่ติดตามพี่ชัยมานะครับเนาะ บอกว่าเจอพี่ชัยบอกโหดีใจมากเลยเจอพี่ชัยนะครับเนาะพี่ชัยก็ดีใจนะครับที่เจอ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ <coughs> ขอให้ เอฟ ซี พี่ชัยร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่สองกันทุกคนเลยนะครับเนาะสายยันมานะครับ เอฟ ซี พี่ชัยบอกได้เลยนะครับรีบๆเลยนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยันมา เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยห้านะครับเข้าเยอะเลยนะครับช่วงนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ